ผมจะมาทำการเล่น stickman เราอาจจะงงเลยเฮ้ยพี่ทำได้ยังไงพี่กลับมาได้อย่างไรนะครับ ผมไม่ปลุกว่าก็จะกลับมาได้แล้ว มาเริ่มเล่น EP นี้กันเลย EP เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่รู้คือ เมื่อที่จะต้องกลับมาเล่น ไปเอาเข้าไป อันนี้เราแค่ คลิปเดียวแล้วคลิป short อีกหลายๆคลิปอ่ะ ก็มีคลิปช็อก คลิปช็อกคลิปช็อก ผมรู้เลยคลิปช็อก คลิปที่ทำให้ผมช็อกตายไม่ใช่เนี่ย คลิปช็อตมัน ไม่สร้างผู้ติดตามให้ผมได้มากในอนาคตผมอาจจะไม่ทำคลิปแบบนี้ก็ได้อาจจะทำคลิปช็อกไม่ใช่คลิปช็อต ไม่ใช่คลิปช็อก เอื้อ กากลงเนี่ย โอ้โหกากลง นี่เอาไว้ เดี๋ยวครับแตก เอาไว้ โอ๊ย โอ๊ยโดนทับโดนทับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออ เออโอ้ทำบัก เรียบร้อยครับแต
ทำไม
ก
ปิดทำไม
ตูม อือหือ เลยไปเลยกล้วย เลยกล้วยทอด ตูมเอาจะไปต้มเลยเอาต้มดิ ต้มดิกล้วย ไม่ตูมไม่ตูม ผมเล่นเคียวเป็นเลยอย่างเด้อโอ้โอ้โอ้ ฮัลโหล bro ฮัลโหล bro นี่ ที่เป็นสิ่งที่ผมชอบอ่ะ ทุกคนกลับไปได้แล้ว แล้ว stickman EP นี้อาจจะสัก 5หรือไม่ก็10โอ้โหโฆษณาเว้ย โอ้ย เออใช่เดี๋ยวผมอาจจะมีโอกาสไปอัดจะได้ไปอัดงานปาร์ตี้นะครับ แต่ผมวิ่งแล้วกันอีก อาจจะ ถ้าไปสักโอ้หนีแล้วเดินหนีแล้วโอ้โห เท้าเลยไป โอ้ยโอ้ยเฮ้ยตอนนี้ช่องเราเนี่ย ถ้าช่องผมนี้เราจะดูแล้วผมก็จะทำ Q&A Q N B C B ไม่ใช่ผมก็C เอ้า ตายได้ไง ตายชุด ได้ เอ้ยชิง แต่ก็ไปอัด Roblox อะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 ชิงชิง เออ โอ้โห อืม นี่ก็เอาคลิปช็อต เอาคลิปช็อตมันรีเปิด แล้วก็อาจจะเป็นการรวมของ stickman นี่แหละ เออเออเออเหี้ย อือหือเรียบร้อย อือหือ เออ มาทำให้จบผมก็จะปิดคลิปนะครับแล้วผมก็จะเป็นอีกคลิปนึงที่บอกว่าคลิปเดียวอาจจะ บิดนิดหน่อยก็ได้อาจจะสักสองคลิปวันเดียว โอ๊ย นี่นี่หยุดถือกล้วย หาอะไรถือกล้วยเฮ้ยถือกล้วย ถือคนด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแตกอ้อ เออยอมตาย ยอมตายเพื่อเธอคนเดียว ตุ้มโอ๊ย โอ๊ยไม่ยอมตื่น แล้วเรื่องของเรา